ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราก็อยู่ที่สนามยิงปืนศูนย์การฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสามค่ะกับกิจกรรมอะไรคะ
ครับผม ยิงปืนประจำปีครับในสัปดาห์
อ่า
เริ่มแรกเป้ากอครับขวา
ของ ตรวจความพร้อมรบครับ
ใช่ค่ะ
เราขอยิงพื้นมือนะ
หนึ่งปีเราจะมายิงปืนครั้งใหญ่ของเราหนึ่งครั้งนะคะ
ครับ
เพื่ออะไรคะน้องปาย
เป็นการเกาทักษะครับฝึกฝนดูความพร้อมในด้านทักษะของการยิงปืนครับซึ่งเป็นทักษะสำคัญของทหารของเรานะครับ เพราะว่า
อืม
เรามีหน้าที่ใช้กำลังเตรียมกำลังนะครับ การเตรียมกำลังก็คือการซักซ้อมทักษะลับคมทักษะของเราเนี่ยเพื่อพร้อมที่จะใช้กำลังในการปกป้องรักษาประเทศชาตินะครับประมาณนี้ครับผม
เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูกันว่าแต่ละท่านอ่ะมีความแม่นยำในการยิงปืนกันมากแค่ไหนนะคะ แล้วก็ไปดูเทคนิควิธีการของแต่ละคนตามพวกเราไปกันเลยค่ะ
ไปกันครับ
ปลายใต้ของไกปืนนะครับโดยให้รอยต่อของนิ้วของแม่มือนะครับ สัมผัสสัมพันธ์กันนะครับ จะไม่เปิดช่องว่างครับ เปิดช่องว่างปุ๊บการจับปืน grip ปืนเขาจะเรียกว่า grip ปืนไม่สมบูรณ์นะครับ เพราะฉะนั้น grip ปืนต้องลักษณะนี้นะครับ นิ้วจะไม่แตกออกมาลักษณะนี้นี่คือวิธีเทคนิคนะครับ เพราะฉะนั้นช้อนนิ้วสี่ติดกันช้อนใต้ครับพยายามปืนอยู่กลางลำตัวนะครับกลางลำตัวยกปืนขึ้นสบายๆนะครับ จะไม่เกร็งนะครับ ไม่เกร็งเกินไป มันจะสะบัด ยิงปั้งสะบัดปุ๊บลดปืนลงพักนะครับนะครับช้าๆการจับพับเลงครับหลับตาซ้ายในสายตาขวานะครับหลับตาซ้ายในสายตาขวาศูนย์ชัดเป้าเบอร์นะครับเพิ่มลองยิงปืนซ้าย
ผมร้อยเอกชนันท์เทพคำครับผู้บังคับกองร้อยทหารสวัสดิ์มณฑลทหารบกยี่สิบสามครับ
ทุกท่านคะแทบจะไม่เหลือสีดำให้เราเห็นเลยค่ะ อยากทราบว่าผู้กองมีเทคนิคยังไงในการยิงบ้างคะ
นี่ไง
เทคนิคในการปฏิบัติในการยิงปืนพกนะครับหนึ่งก็คือกิ๊บปืนครับกิ๊บปืนแล้วก็ถ้าจะเล็งถ้าจะยิงแบบ
นั่งพักรอ
ปั้นปั้นแบบยิงแบบเก็บคะแนนนะครับ ก็คือต้อง กำหลวมๆนะครับ เทคนิคก็คือกำหลวมๆผมเคยปฏิบัติแล้วถ้าถ้าเรากำแน่นๆมันจะลงพื้นครับ
อืมก็คือเหมือนกับว่าไม่เกร็งใช่ไหมคะผ่อนคลายนะคะให้เสมือนหนึ่งร่างกายเรา
ครับไม่เก่งครับ ครับแล้วก็ ครับศูนย์ศูนย์ศูนย์หลัง ศูนย์หลังกับศูนย์หน้าตรงกัน แล้วก็ศูนย์หน้าชัดเป้าเบอร์ครับ
เห็นเป้าแม่นขนาดนี้ได้ข่าวว่าเคยได้รับรางวัลนักกีฬายิงปืนของหน่วยใช่ไหมคะ
ครับก็ได้ประมาณ ห้าปีครับ
โอ้ห้าปีซ้อนแชมป์ยิงปืนมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสาม ค่ะ ขอบคุณค่ะ การยิงปืนประจำปีของพวกเราเป็นไงบ้างคะผู้หมวดไปสำหรับผลงานวันนี้
ครับ ครับก็ในด้านของทักษะก็เท่าที่มีบ้างครับเล็กน้อยในตามการฝึกฝนเท่าที่เคยได้ฝึกฝนมาแต่หลักๆก็คืออุปกรณ์ครับมีความพร้อมนะครับมีความพร้อมสนามมีมาตรฐานนะครับตัวปืนเองก็มีมาตรฐานมีคนดูแลมีคนสอนมีคนกำกับนะครับเพื่อพร้อมที่จะการ ใช้ในการรบจริงนะครับ
อืมอันนี้ไม่ได้เล็กน้อยเลยนะคะ
ครับประมาณนี้ครับ
รู้สึกว่าจะเข้าเป้าทุกนัดเลยค่ะ
ครับ
ฝีมือจริงๆค่ะ
ครับอุปกรณ์ดีครับด้วยครับ
ค่ะ เพราะว่าเรามีสนามยิงปืนที่มีประสิทธิภาพนะคะมีความพร้อมในการให้บริการกำลังพลในการฝึกซ้อมยิงปืนนะคะ
ครับ
นั่นก็คือสนามยิงปืนของศูนย์การฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ยี่สิบสาม
วิชาทหาร ยี่สิบสาม
นี้ค่ะ
ครับ
นอกจากจะใช้กับพวกเรากำลังพลแล้วนะคะ สนามนี้ยังให้บริการประชาชนทั่วไป หรือนักยิงปืนที่ต้องการสนามในการฝึกซ้อมนะคะ ก็ท่านทุกท่านนะคะ ที่อยากจะเรียนรู้กีฬายิงปืน อยากฝึกหัด หรืออยากจะซักซ้อมเพื่อใช้ในการแข่งขันนะคะ ก็สามารถติดต่อได้ที่สนามยิงปืน ศูนย์การฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสาม ค่ะ
ค่ายศรีพัชรินทร์
ใช่แล้วงั้นวันนี้พวกเราก็ขอลาไปก่อนนะคะ
ครับผม
กับการยิงปืนประจำปีในวันนี
สวัสดีครับ ครับผมสวัสดีครั้บลากันไปครับ